กันนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือการขอวัคซีนให้กับ นักกีฬามวยครูมวย แล้วก็พี่เลี้ยงของนักมวยไทยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเมื่อไหร่ถึงจะ จัดการแข่งขันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ขอเรียนให้ทราบเลยนะครับว่า เรื่องของการที่ว่าจะได้รับวัคซีนของนักกีฬามวยตรงนี้นะครับ ก็วันที่ 7 เดือนมิถุนายนก็เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอให้ไปลงชื่อ ตอนนี้ขอให้รวบรวมรายชื่อแล้วส่งมาที่เลขาผมคุณเขมพลอุ้ยตยกุลนะครับ เพื่อผมจะได้นำรายชื่อไปให้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย เราจะมีการฉีดวัคซีนที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยที่หัวหมากนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครที่เป็นครูมวยนักกีฬามวย หรือเจ้าของค่ายมวยก็ขอให้ช่วยส่งชื่อมา เราก็จะส่งชื่อไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อทำการฉีดวัคซีน ซึ่งตรงนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราได้ขอวัคซีนจากทางสวคมาสแปร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่ว่า จะจัดการแข่งขันได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โดยสบคแล้วเนี่ยไม่ได้มีประกาศห้ามจัดการแข่งขัน ใครที่จะจัดการแข่งขันขอให้ดูอยู่ในดุลพินิจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลซึ่งพวกเราก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นสีแดงเข้ม แล้วมีการติดโควิด -19 เนี่ยรายวันวันละหลายหลายพันคนนะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะจัดในเดือนนี้หรือยังไง แต่ถ้ากรณีว่าจะจัดแบบระบบปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ หัวหน้าค่ายมวยหรือช่องทีวีต่างๆ หรือสนามมวยต่างๆเนี่ยให้ทำเรื่องมาที่การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะไปทำการหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพหรือจังหวัดที่จะจัดการแข่งขันนะครับ เมื่อตรงนั้นเนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะเป็นคนเชื่อมเพื่อจะจัดการแข่งขันตรงนั้นให้ได้ แต่ถ้าหากว่านอกจากสีแดงเข้มและสีแดงแล้วผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการที่จะจัดการแข่งขัน แบบไม่มีผู้ชมในเดือนมิถุนาและกรกฎาคมส่วนการที่ว่าจะมีผู้ชมตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงจะรอให้ มีการฉีดวัคซีนในกรุงเทพมหานคร ก็คือตามที่ทางรัฐบาลได้ประกาศทางผู้ว่าราชการกรุงเทพได้ประกาศมา คือเดือนมิถุนากับกรกฎาคม2 เดือนนี้เนี่ยสามารถฉีดให้ได้ 70% ของประชากรที่อยู่ในกรุงเทพ ส่วนหลังจากนั้นในเดือน สิงหาก็น่าจะเป็น ประชากรแฝงที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะได้รับทั้งหมดนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าได้รับวัคซีนไปแล้ว ถึง 70% ผมเชื่อว่า ในเดือนหลังเดือนกรกฎาคมกรุงเทพและปริมณฑลก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้แต่ก็ขอให้ดู ถึงผลการประกาศทาง สาธารณสุขว่าแต่ละวันเรามีการติดเชื้อเท่าไหร่แต่ ไม่ได้ปิดกั้นนะครับสำหรับการที่ใครจะขออนุญาตมาก็ขอให้ช่วยทำเรื่องขออนุญาตไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วผมจะให้ทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้ช่วยประสานไปในแต่ละจังหวัดแต่ ในช่วงระยะนี้ ถ้าจะแข่งขันขอให้แข่งขันในระบบปิดอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะเป็น ที่ให้เขาต่อว่าเราว่าเพราะวงการมวยอีกแล้วที่ทำให้มีการกระเพื่อมออกไปแต่วันนี้วงการมวยเราขาวสะอาดมากเราไม่มีอะไรที่ เป็นการพูดออกไปเลยว่า มีการกระเพื่อมของโควิด -19 จากวงการมวย